คุณเคยได้ยินเรื่องราวของไก่หัวขาดจากท้องทะเลลึกไหม ใช่แล้ว มันไม่ใช่ชื่อผีหรือหนังสยองขวัญ แต่เป็นสัตว์ทะเลชนิดหนึ่งที่หน้าตาประหลาดเปรียบเสมือนไก่ที่ถูกตัดคอ แต่ที่น่าทึ่งคือมันว่ายน้ำได้ ฟังดูเหลือเชื่อใช่ไหมล่ะ สัตว์ชนิดนี้มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Enypniastes Eximia เจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้เป็นปลิงทะเลชนิดหนึ่ง ที่อาศัยอยู่ในทะเลลึกกว่า 2,000 เมตร พบได้ที่มหาสมุทรแปซิฟิกและมหาสมุทรแอตแลนติก มีลำตัวยาวประมาณ 20 เซนติเมตร และมีสีแดงหรือสีน้ำตาล สิ่งที่ทำให้มันโด่งดังก็คือรูปร่างหน้าตาที่แปลกประหลาดไร้หัวไร้ตา และมีหนวดยาวๆ 10 เส้นรอบปากไว้สำหรับหาอาหาร นอกจากนี้มันยังมีครีบเหมือนปีกสองข้างที่ช่วยให้มันว่ายน้ำได้คล่องแคล่ว การเคลื่อนไหวของมันเหมือนไก่ที่ไม่มีหัวกำลังเต้นระบำ เลยเป็นที่มาของฉายานักเต้นสเปน เจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้ถือเป็นสัตว์ทะเลที่ลึกลับน่าค้นหา ยังคงเป็นปริศนาสำหรับนักวิทยาศาสตร์ และยังมีอีกหลายสิ่งที่เรายังไม่รู้เกี่ยวกับมัน